จากลุ้น สี่ แชมป์เหลือลุ้นอันดับ สี่ หงส์แดงเป็นอะไร หนึ่ง ความล้าสะสมของนักเตะพวกเขากรอบเกินไป การได้ชิงถึง สี่ ถ้วยทำให้ไม่มีทีมไหนในโลกจะเตะฟุตบอลด้วยตัวเลขชั่วโมงที่มากกว่านักเตะหงส์แดงชุดนี้อีกแล้ว คนนั้นไม่ใช่เครื่องจักร ต่อให้ฟิตแค่ไหนก็เห็นทีจะยืนระยะไม่อยู่ แล้วไหนจะบอลโชว์ที่ต้องเดินทางไปเตะทั่วโลกเพื่อเตะพรีซีซั่นอีก ผมว่านักเตะบางคนได้พักร้อนแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น แล้วก็ต้องกลับเข้าแคมป์ซ้อมบอลกันต่อ ผลงานในฤดูกาลนี้ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น สอง ฤดูกาลสุดพิสดาร จู่ๆมีบอลโลกมาคั่น ตั้งแต่ดูบอลมา นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในลีก และจากข้อข้างบน นักเตะหงส์แดงก็ยิ่งกรอบเป็นข้าวเกรียบอยู่แล้ว ไหนจะต้องมีภารกิจรับใช้ชาติอีก จริงอยู่ที่มักจะมีคำพูดออกมาว่า ทีมอื่นก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับ ทีมเล็กๆเขาไม่ติดทีมชาติก็มี นั่นแปลว่าพวกเขาได้หยุดพักเป็นเดือน หลักฐานคือพอกลับมาจากบอลโลกปุ๊บ ลิเวอร์พูลแพ้ทีมเล็กแบบรัวๆ แพ้แบบไม่น่าเชื่อและไม่เคยเป็นมาก่อน สาม เทรนต์อาร์โนลด์เล่นเกมรับไม่ได้ ถ้าเป็นเกมรุก นักเตะวิงแบ็กคนนี้คือคนสำคัญ เทรนต์เปิดบอลให้เพื่อนทำประตูได้เกิน สิบ ลูกต่อฤดูกาลมาโดยตลอด แต่กับเกมรับเขากลับไม่มีเครื่องหมายคำถามเลย เพราะเขาเล่นเกมรับไม่ได้ คิดเอาเถอะครับ ขนาดนักเตะญี่ปุ่นอย่างมิโตมะยังเลี้ยงบอลผ่านเข้าไปได้ง่ายๆ วีนิซิอุสจูเนียร์ แซงมักซิแมง แจ็คกิลีด คนแล้วคนเล่า ทีมไหนทีมนั้น ล้วนแต่โจมตีลิเวอร์พูลตรงจุดนี้ สี่ เจอร์เก้นคล็อปซื้อตัวมาแก้ไขแล้ว แต่ดันโชคร้ายเจ็บทั้งหมด ตำแหน่งแบ็คขวาของเทรนต์ถูกแก้ไขด้วยการซื้อนักเตะหนุ่มอย่างคาวิลแรมเซ่มาเป็นตัวแบ็กอัพ แถมพ่วงในการยืมนักเตะมากประสบการณ์อย่างอาตูเมโลมาจากยูเว่เพื่อคอยแบ่งเบาภาระของแฮนเดอร์สันและเทียโกอาคันทาร่าในกรณีที่บาดเจ็บ แต่ที่ไหนได้สองคนนี้กลับเล่นรวมกันได้ไม่ถึง สามสิบ นาทีด้วยซ้ำ หลังจากนั้นก็คือ พาตัวเองออกไปเฝ้าโรงพยาบาลมันซะดื้อๆ แบบนี้ไม่ให้เรียกว่าซวยจะให้เรียกว่าอะไร ห้า วี เอ อาร์ ตีเส้นล้ำหน้าแบบใหม่ ปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยี แต่ไหนแต่ไรมาลิเวอร์พูลจะใช้วิธีดักล้ำหน้าเป็นหลัก พวกเขาจะดันแผงหลังขึ้นสูงเพื่อช่วยเล่นเกมรุก ต่อให้คู่แข่งแทงบอลหลุดผ่านแนวหลังมาได้ แต่ด้วยความแม่นยำของ วี เอ อาร์ กรรมการก็จะตีเส้นและดูภาพช้าย้อนหลัง ทำให้คู่แข่งโดนดักล้ำหน้าในที่สุด สิ่งนี้เคยเป็นอะไรที่ช่วยลิเวอร์พูลมาโดยตลอด ไลน์แมนแทบไม่มีความหมาย แต่ปีนี้กลับไม่เหมือนเดิม เพราะพรีเมียร์ลีกได้ใช้ระบบการตีเส้นแบบใหม่ พวกเขาทำให้เส้นมันหนาขึ้น ลูกที่เคยล้ำหน้าก็ไม่ล้ำ ล้ำแบบปลายแขนเสื้อ ล้ำแบบขนหน้าแข้ง มาปีนี้คือยกประโยชน์ให้ฝ่ายรุกหมดเลย เราจึงได้เห็นลิเวอร์พูลเสียประตูแบบแทงหลุดพรวดๆแบบนี้บ่อยมาก หก เล่นได้ แต่ระบบ สี่ สาม สาม ระบบอื่นไม่น่าจะคุ้นเคย หงแดงเล่นฟุตบอลด้วยแผนนี้ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี พวกเขาแทบไม่เคยเปลี่ยนระบบการเล่นเลย อาจจะด้วยเหตุผลความคุ้นเคย การประสานงานชนิดมองตาก็รู้ใจ รู้ว่าใครอยู่ตรงไหน เพื่อนจะวิ่งแบบไหน ทำยังไงจะได้ประตู แต่นั่นมันคือสถานการณ์ปกติ ไม่ใช่เหตุการณ์ในตอนนี้ ในทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะกรอบบาง ฟอร์มตกและก็บาดเจ็บ มีช่วงหนึ่งที่กองหน้าด้านซ้ายบาดเจ็บกันหมด ในทีมไม่เหลือใครแล้ว เจอร์เก้นคล็อปก็เลือกจะไม่เปลี่ยนระบบ เขากลับใช้ฟาบิโอคาวาโยหรือฮาวิเอเลียตที่ไม่มีความเร็วใดๆไปยืนตรงนั้นแทน ทั้งที่ความจริงจะเปลี่ยนเป็น สี่ สี่ สอง Diamond หรือจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้เหลือหน้าเป้าแค่คนเดียวก็ไม่น่าเกลียด ทุกอย่างที่กล่าวมา ขนาดแฟนบอลบ้านๆอย่างเรายังมองเห็น ทำไมโค้ชระดับโลกอย่างคล็อปจะไม่เห็น สิ่งที่กลัวไม่ใช่ว่ากลัวจะแก้ปัญหาไม่ได้ แต่กลัวใจเจ้าของทีมมากกว่า ถ้าขึ้นชื่อว่าการบริหารแบบอเมริกา สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือผลกำไร คิดเอาละกัน ภายในไม่กี่ปีนักเตะเหล่านี้ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปสร้างมูลค่าให้กับทีมมากแค่ไหน ไม่ขายตอนนี้จะไปขายตอนไหนไม่ทราบ ในมุมมองของแฟนบอลคือเสียใจ ที่ทีมไม่สามารถครองความยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ จากทีมที่ลุ้นสี่แชมป์ คว่ำทีมไหนในโลกก็ได้ ไปเล่นที่ไหนใครก็กลัว ทำไมความอหังการมาถึงได้ผ่านไปเร็ว แล้วก็เกรงว่าจะต้องเสียใจต่อไป ถ้าเจ้าของทีมไม่มีนโยบายเสริมตัวนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่ม หรือมาแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นอยู่ แมนซิตี้ แมนยู เชลซี อาร์เซนอล สเปอร์ นิวคาสเซิล จริงที่แต่ละทีมนักเตะเขาแข่งขันกัน แต่เจ้าของทีมก็ต้องลงทุนลงแรงมาแข่งขันกับเขาบ้าง ผมพูดถูกใช่หรือไม่